สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ กันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำยำกุ้งน้ำปลาร้ามะนาวสดค่ะ ยำที่มาม่าทำวันนี้นะคะทำออกมาแล้วหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยเข้มข้นมากๆ รสชาตินะคะ เผ็ดจัดจ้าน ถูกอกถูกใจเพื่อนๆแน่ๆเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งค่ะ วันนี้มาม่าใช้กุ้งที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมีมะนาวสด หอมแดง พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลเคี่ยวค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมหั่นพวกวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำในวันนี้ค่ะ ก็จะมีผักชีฝรั่งนะคะ หั่นเป็นท่อนประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ส่วนพริกแดงจินดานะคะ มาม่าก็จะนำมาปั่นค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปสับหรือว่าโขลกก็ได้นะคะ ตามความชอบเลยค่ะ ตัวส่วนของมะนาวเนี่ยมาม่าจะนำไปล้างด้วยเกลือนะคะ ถูๆด้วยเกลือล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นแว่นบางๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเริ่มยำกันเลยค่ะ มาม่าจะใส่พริกแดงจินดาปั่นลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวค่ะ ตัวส่วนของน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยมาม่าไม่ได้เคี่ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าจะใส่สูตรเคี่ยวไว้ให้ด้านใต้คลิปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำมะนาวค่ะ ในตัวส่วนของเครื่องปรุงเพื่อนๆปรับรสเพิ่มเอาตามความชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวมาก ชอบเผ็ดมาก หรือว่าเค็มนะคะ ก็ปรับรสเอาค่ะ เสร็จแล้วมาม่าจะใส่พริกป่นตามลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ผสมพอเข้ากันนะคะ ชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ ถ้าขาดน้ำมะนาวก็เติมลงไปค่ะ หรือว่าขาดเค็มมาม่าก็จะเติมเพิ่มด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ชิมรสชาติจนถูกใจแล้วมาม่าก็จะมาเติมกุ้งต้มสุกลงไปค่ะ จากนั้นใส่หอมแดงซอยค่ะ และข้าวคั่วค่ะ วันนี้นะคะมาม่าคั่วข้าวคั่วเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ข้าวคั่วมาม่าจะหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีให้เพื่อนๆคั่วข้าวคั่วใหม่ๆนะคะ แล้วนำไปใส่จะยิ่งทำให้ยำของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นมาม่าก็ใส่ผงชูรสตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ จากนั้นใส่มะนาวหั่นแว่นตามลงไปค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ มาม่าใส่พริกทั้งสามแบบเลยนะคะ รสชาติวันนี้เนี่ยเผ็ดจัดจ้านสะใจมากๆเลยค่ะ ในตัวส่วนของพริกขี้หนูสวนนะคะ เวลาเพื่อนๆทานเนี่ยกัดโดนพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็จะฉุนขึ้นจมูกเลยค่ะ เพราะมาม่าเนี่ยเด็ดมาใหม่ๆด้วยนะคะ คลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยน่าทานมากๆเลยค่ะ ยำกุ้งของมาม่าวันนี้นะคะ จะจุดเด่นมากๆเลยก็ที่ความหอมสุดๆเลยก็จะมีข้าวคั่วค่ะ ให้เพื่อนๆลองไปยำแบบนี้กันดูนะคะ จะคล้ายๆกึ่งลาบกึ่งยำค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เราก็ไปชิมกันเลยนะคะ รสชาติถูกใจมาม่ามากๆเลยค่ะ และหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ทำออกมาแล้วรสชาติถูกอกถูกใจเพื่อนๆหรือไม่นะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกมาม่ากันบ้างนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ มาม่าขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ